เรื่องเงาแห่งอดีต ตอนที่ 1 ณ คฤหาสน์หลังเก่าตั้งตระหง่านในยามพลบค่ำ ภาพเงาอันมืดมิดตัดกับท้องฟ้าที่สลัวเป็นฉากหลังที่เหมาะสำหรับโอกาสอันอึมครึม ข้างในอากาศอบอ้าวด้วยความโศกเศร้า ขณะที่ผู้มาร่วมไว้อาลัยรวมตัวกัน เพื่อแสดงความเคารพต่อนางอารีเนอร์ ฮอร์เทอร์ผู้ล่วงลับ เธอมีลูกชายคนเดียวชื่อโทมัส ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโศกเศร้าขณะทักทายแขก ขณะที่ผู้มาเยี่ยมคนสุดท้ายเดินออกไป โทมัสพบว่าตัวเองอยู่ตามลำพังในห้องนั่งเล่นที่มีแสงสลัว น้ำหนักของการสูญเสียของเขากดทับเขาราวกับผ้าห่อศพหนาทึบ เขาหันหลังกลับเมื่อมีเสียงที่แผ่วเบาราวกับผ้าไหมทำลายความเงียบ ขอแสดงความเสียใจกับคุณฮอร์เทอร์ โทมัสตกใจหันไปเห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ทางเข้าประตู ใบหน้าของเขาถูกเงาบดบังไว้ มีบางอย่างที่น่าตกใจในตัวเขา บางอย่างที่ทำให้โทมัสสั่นไปถึงสันหลัง ขอบคุณครับ โทมัสตอบ แม้อาจจะไม่สลัดความรู้สึกไม่สบายใจที่ชายคนนั้นเป็นแรงบันดาลใจได้ คนแปลกหน้าก้าวไปข้างหน้า สายตาของเขาเฉียบคมและเข้มข้น แม่ของคุณเป็นผู้หญิงที่น่าทึ่ง เขาพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำและไพเราะ ฉันดีใจที่ได้รู้จักเธอเมื่อหลายปีก่อน โทมัสขมวดคิ้ว ความอยากรู้อยากเห็นของเขาพองทันที คุณรู้จักแม่ของผมเหรอ ชายคนนั้นพยักหน้า มีรอยยิ้มจางๆปรากฏขึ้นที่มุมริมฝีปากของเขา แท้จริงแล้ว แม้จะผ่านมาสักระยะแล้ว เราก็รู้จักกันแล้ว ก่อนที่โทมัสจะถามต่อ คนแปลกหน้าก็โค้งคำนับเล็กน้อยแล้วจากไป และหายตัวไปในยามราตรีราวกับผี